nhoiestudio ช่อง goodtosee Happy to Present อะไรกันหน่อย EP 9 คลายอารมณ์ดูชมบอลภายในศิษย์เก่าไทยวิจิตรศิลป์ สนับสนุนโดย P Space Design and Construction P35 Design Art Day ชมรมถิ่นน้ำเงินทองศิษย์เก่าไทยวิจิตรศิลป์
Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah.
เดี๋ยว intro นานจะไม่มีคนดูนะ พบกับ goodtosee ดูได้ดูดีดูฟรีไม่เสียสตังค์เสียแต่ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะ
กินโชว์กินงำงำแซ่บ แซ่บอร่อย แซ่บอร่อย
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาชมกิจกรรมของพี่น้องไทยวิจิตรศิลป์กันเลยครับ จะบอกว่างานนี้ทางชมรมก็จัดอาหารไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นการออกบูธของทางร้านนะครับ และนี่ก็คือเหล่าองค์เทพอัศวินโต๊ะกลมรุ่นพี่เราเองนะครับ นั่งจิบชากันหน้าตึงกันเลยทีเดียว หน้าแดงไปเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่งานบอลไทยวิจิตรศิลป์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งที่มันๆขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าปีนี้น้ำนิ่งจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นแชมป์ปีนี้เราจะซื้อแชมป์เลยปีนี้เพราะเราใช้เงินซื้อทุกปีอยู่แล้วครับผม
ครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่ลูกพี่ S129วันนี้มาใน1น้ำ129เตะไปแล้วด้วยเป็นไงบ้างครับผมสกอร์
เรียบร้อยครับตกรอบเสมอ1ชนะ1
โอเค
เสมอ1มือ2ชนะ1
อันนี้ทีมเต็งตกหมดเลยเหรอ
ตามวัยอ่ะ
ตามวัยว้ายแก่
น้ำนิ่งเป็นไงวันนี้ยิงไปกี่ลูกครับ
วันนี้ยิงไป4ครับ
รอบแรกครับ
เสมอ1
ทำไมป่ะพี่เปรมขอตังค่าซ้อมบอลหน่อยขอตังค่าซ้อมบอลแม่งทุกวันนี้อ่ะตกรอบแรก เดี๋ยวปีหน้าผมเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า6 ลูก
ก็แค่ตกรอบนะครับ ไม่ได้ตกขอบละกันไม่เป็นไรหรอกเนาะใครที่ตกรอบแล้วก็นั่งพักกันตามอัธยาศัยกันไปเลยนะ แล้วก็เดิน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 ไป
โอ้ย
พี่ไม้ครับตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ดีไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหมเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสุขภาพไม่ดี
ใช่อย่าไปเล่นอย่างอื่นแทนแล้ว
ครับผม ครับผมผมดีใจที่พี่คิดได้อย่างนี้นะครับผมดีใจมากที่ว่า
ถูกกฎหมาย ปากดำมันเนี่ย
แล้วพี่รู้ป่าวว่าปีหน้าเขาจะบรรจุยาเสพติดแล้วนะ
โอ้เซ็งเลย
เซ็งเลย
คุยเลย
กุ้งครับวันนี้ได้นอนยังครับ
ยังเลยพี่
แล้วผมถามจริงๆว่ากุ้งได้ทำงานบ้างหรือเปล่าไอชุดราชการที่แต่งนี่คือปลอมหรือว่า
เช่ามาพี่เช่ามา และ59เลยครับพี่59เลยครับพี่
เอ้า 59ตกรอบแล้วเด็กปีนี้
ไอผมมายังไม่ทันแม่งเตะเลยเฮีย
งานก็ยังทำไม่เคยทันเลยครับ
ทั้งกองเชียร์และนักกีฬาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ว่าจะตกรอบหรือไม่ตกรอบหรือเข้ารอบ ยังไงเราก็ยังมาร่วมกิจกรรมกันเพื่อความมันเนาะ นี่สกอร์ไป 2-0 แล้วทีมไหนก็ไม่รู้เนี่ยถ่ายอยู่ โอเค
รองชนะเลิศคู่แรกนะครับ 63คณะนนท์นะครับเจอกับ104สินเสรีดาร์บี้แบตเมืองนนท์2รอบรองชนะเลิศนะครับ39นะฮะสะพานไหลเจอกับ26ตามินทามันทุกคู่ ชนะเข้าชิงครับ ชนะเข้าชิงครับเราต้องการชนะอย่างเดียวนะครับแชมป์รายการนี้นะถ้วยเราสวยหรูนะ
ไป
สวยจริงๆครับพี่บอลอันนี้ผมไม่เถียงเลยครับช่วยนะคิดอะไรอยู่
ต้นเนาะตอนนี้พี่ต้นเป็น รักษาการเนาะ
ครับผมหลักๆคือให้พี่ๆน้องๆกลับมาเจอกันครับผมบอลเรื่องรองมาเจอสนุกกันเรื่องหลักครับผม
ครับผมก็คือเหมือนว่าเรามาต่อตำนานลมหายใจของไทยวีเราให้ยังอยู่
ครับผม
พี่
สุขภาพแข็งแรง
ครับผมเล่นฟุตบอลกันพี่หนู
กูตัดสินใจแล้วนี่ประธานเพิ่งพูดมา
พี่น้องพบปะกันมีความสุข
ครับผม
ครับผม
จะอีเวนต์ไหนพวกเราก็จะมาเจอกันส่วนตัวผมนั้นผมก็จะถ้ามาได้ผมจะมาทุกอีเวนต์นะครับ
ได้หมดครับผม
พี่เงาะงดละเลิก
ครับลดละเลิกความรุนแรงนะครับ คือต้องชมเลยว่าต้นมีเจตนารมณ์ที่ดี
ครับผม
ต่อเนื่องสำหรับไทยวิจิตรศิลป์เสมอมาแล้ว
แล้วก็ขอฝากงานลดละเลิกสำหรับพี่น้องไทยวิจิตรศิลป์ชมคลิปผมแล้วเนี่ยอย่าลืมซื้อบัตรตามโปสเตอร์
ได้
ที่อยู่ตามของที่พี่ง้อโพสหรือว่าพี่น้องเราแชร์กันเลยนะครับ
คือ จัดโดยตัวแทนศิษย์เก่า4king และพี่น้องอาชีวะยุค 90 ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดอยากให้พี่น้องไทยวิจิตรศิลป์ยังไงก็ฝากด้วยครับฝาก
ครับผม ครับผมถ้ายังไงพี่น้องเราดูว่าอย่าลืมกดไปซื้อบัตรกันนะครับวันที่9กันยานี้ 9เดือน 9
ผมบอกเลยมาทุกสายแน่นอน 39 126 129 90รอคน
ไปสนุกกัน โอเคพี่ครับผมครับถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับถึงงานบอลเดี๋ยวผมพาทัวร์อีกแป๊บหนึ่งครับ
มาแน่นอน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนนี้ผมอยู่กับน้องต้านะครับตอนนี้ทีมน้องต้ามาในนามของทีมของ
126 ครับ
126ทีม A ทีม B ไม่มีทีมเดียวเนาะพี่ป้อมครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่วันนี้งานบอล
สนุกครับสนุกครับ
29ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างเรา พี่น้องรุ่นใหม่ๆหน้าใหม่ๆเข้ามาเลยปีนี้
รุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาตอนนี้เยอะมาก
เราก็ยินดีนะพี่นะ
อย่างแชมป์คราวที่แล้วก็ตกรอบไปแล้ว
ทักทายกล้องกันหน่อย โอเคกองเชียร์เป็นไงครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้จริงๆพี่น้อง
น้ำบอยบุเรงนองนี่ได้ลงครับ
ลงไหมครับลงไป2 นาที
เป็นไงครับผล
ก็แพ้ครับ
ยับเลยแต่ไม่เป็นไรพี่เปรมบอกว่าซื้อแชมป์ไปแล้ว
ใช่ครับ
ขอตังค์ซ้อมทุกวัน
แน่นอนขอตังค์ซ้อมทุกวัน
ผลเป็นไง
ผลแม่งแพ้ตกรอบแรกแพ้ตกรอบแรกแพ้ตกรอบแรก ซื้อมานะ ซื้อมา
นักกีฬาก็มีหน้าที่เตะก็เตะกันไปใครมีหน้าที่เชียร์ก็เชียร์กันไปเนาะหรือว่าเกิดว่าเพลียเราก็มีน้ำข้างนอกให้กิน
น้องเอ็มครับผม
น้องเอ็มสาย
39รุ่น42ครับผม
เตะอยู่ในทีม39ตอนนี้ทีม39เป็นไงครับ
เข้ารอบแล้วครับ
เข้ารอบแล้วครับผมยินดีด้วยนะครับ
นะน้ำหวานทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้5 ผืนเลยเดี๋ยวไปดูที่บ้าน สวัสดีน้องพลอยด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้งานบอลเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะก็ สนุกมากๆค่ะพี่ๆน่ารักมากๆเลยค่ะโอเคโอเคโอเคมากชอบมีแต่ผู้ชายอะค่ะชอบ
รอบหน้ามาใหม่นะ
มาอีกมาอีกมาอีกแน่ๆหล่อที่สุดค่ะหล่อกว่าทุกโรงเรียนที่เคยไปมา
君の虜になってしまえばきっと
โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ยิงจังหวะปุ๊บยิงได้ปุ๊บยิงเข้าเลยเข้าเลย ตอนนี้กำลังแก้เกมอยู่ครับไปเลย3-5-2ครับผมถ้าผ่านอันนี้ไม่ได้เข้าชิงที่1แน่ครับอาจารย์หน่อย
โอเคเลยครับน้ำหวานสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ชิงระหว่าง 63 กับ 39 นะครับ ถ้ายังไงเราติดตามชมกันต่อไปเลยครับ
นี้อยู่ในคู่ชิงชนะเลิศแล้วใช่ไหมครับพี่บอลใช่ครับตอนนี้ทีมระหว่าง39กับ63ครับ39กับ63นัดชิงชนะเลิศโอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันต่อเลยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย
มาลุ้นด้วยกันครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ยุทธ25อีกคนนึงนะครับที่เป็นอาวุโสเรา
โอ้ตื่นเต้นมากครับผม
ตื่นเต้นเลยเหรอพี่
ตื่นเต้นดิเพราะว่านานๆทีเนี่ยมันจะมีงานอย่างนี้สำหรับกีฬาภายในอ่ะสักครั้งหนึ่ง
ที่ทำไมมือผมถือไม้มันสั่นวะ หิวเหล้าคือไม่ใช่ผมไม่ได้ติดเหล้าซะหน่อย เรื่องไงนะพี่ ลืม
พี่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ออกมาจากป่าแล้วมางานเลี้ยงครั้งแรก
ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่น้องๆรักกันมาก
ปีหน้าจะมาอีกไหม
ก็ไปทุกงานครับ
แล้วนี้พี่จะเลี้ยงเหล้าน้องไหม
โอ้ต้องเลี้ยงอยู่แล้วครับ
นี่แล้วดอกนี้นี่ นี่ซัดกันไปเต็มๆนะครับโอ้โหรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันนะครับ
เรายินดีด้วยเรายินดีด้วยเลยจริงๆจากใจเลยไม่มีฉากันกีฬาไม่แพ้ชนะครับ ใครผอมกว่าก็ได้แชมป์ไปขอบคุณครับ เอาหน่อยเร็ว
อื่นครับต้องขอขอบคุณทางชมรมก่อนแล้วกันครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมานะครับ มาจากตัวแทนกลุ่มเล็กๆ ก็ อะไรที่ช่วยชมรมได้ก็ยินดีช่วยเต็มที่ครับ ครั้งต่อไป ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องจาก ทุกสายก่อน ทุกสายทุกรุ่นอะไรที่สนใจก็ยังไงก็ขอให้มากันเยอะๆครับ เพราะจัดงานแต่ละทียิ่งใหญ่ทุกปีแน่นอนครับไทยวิจิตรศิลป์ครับผม
ขอเสียง63ไปเร็ว
104สินเสรีนี่ได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ
เลยรองชนะเลิศอันดับที่3ครับพี่
รองชนะเลิศอันดับ3นะครับ
59หน่อยเร็ว
ได้รางวัล popular
บอกความรู้สึกหน่อย
สนุกมากค่ะ ปีนี้ลงปีแรก
รู้สึกยินดีครับกับแชมป์ที่เราได้มา
ขอเสียง169หน่อยเร็ว
โอ้สนุกมากครับ งานนี้นี่ทีมดีๆเยอะเลย เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูเพื่อนผมครับ รู้เรื่องที่อะไรบ้างครับตอนนี้รู้แล้วลอยไปแล้วครับ สกาวไม่สนใจแล้วบอลบอล สวัสดีแฟนคลับไทยวิศิลป์ด้วยนะครับ วันนี้39แพ้นะครับผมปีหน้าเอาใหม่ครับผม อยากให้พี่น้องเข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะๆนะครับผมสนุกสนานมากครับผมปีละครั้งนะพี่น้องนะ happy happy ลาเลยครับ
โอเคมากเลยครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ร่วมกิจกรรมของเราปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอนาคตต่อไปอาจจะมีกิจกรรมเรื่อยๆครับ ขอให้เป็นอย่างนี้รักกันยืนยาวครับผม
เอาละครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางชมรมศิษย์เก่าถิ่นน้ำเงินทองศิษย์เก่าไทยวิจิตรศิลป์ด้วยนะครับ ที่จัดงานดีๆ ให้สำหรับพี่น้องเรามาร่วมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของช่อง goodtosee ของ nhoiestudio ด้วยนะครับ
ปองดอง เรื่องรองเบลเม เป็นทั้งหมดออกแบบชีวิตเรื่องรองออกแบบชีวิตเรื่องรองเราทั้งหมดไทยวิจิตรศิลป์พวกเราทั้งหมดไทยวิจิตรศิลป์พวกเราทั้งหมดไทยวิจิตรศิลป์
แล้วก็ขอลาจากกันไปกับภาพ มินิคอนเสิร์ต สำหรับงานเลี้ยงฉลองกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนรวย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 ครับ